สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Noumlowcost ครับ วันนี้เรามาที่ ทุ่งนาครับ ทุ่งนา <laughs> วันนี้เราจะมาดู ส่อนยังครับ
ตอนนั้น อยากจะนะ
ส่อนเขียดที่หน้าวะสัน นะครับวันนี้เราจะลงไปดูกันว่า
บาทละ50
วิธีการซ่อน เป็นยังไง ส่อนเขียดที่หน้า
เจตนาคือบาละ 50
ได้บ่ได้ นี่ครับ วิถีชีวิตของ ชาวบ้านชาวอีสานบ้านเฮาครับ วิธีการ ซ่อน สอนนะครับ บบ
คุณครับคุณครับมึง
นี่ครับแม่น เอามันบออกดิ
บอจ้า
นี่ครับเราจะให้ดูใกล้ๆ
นี่เหลืองบาทนี่ ลูกตาล
มึงหนุ่มบ่แง่แบบ
นี่ครับ นี่
ถืออยู่เด้อ
วันนี้เขาก็เก็บเอาด้าน
อย่ามาแต่ไม่กี่เต้าหรอบ่เก็บบ่ดอกแม่งหนง ขึ้นสบาย
นี่บางแง่วิ่งนี่
นี่ครับแม่หญิง
โอ้
วันนี้ก็เก็บเอาแต่เขียดที่หน้า นี่ครับ
นี่คู่นึงอ่ะ
นี่ครับเขาสิไปมันเนี้ยขู่กัน อันอยู่ในขวดนี่แม่นนี่ยัง
ในขวดแมงดา
นี่ครับในขวดนี่เป็น
แมงดาไม่กี่เต้า
แมงดา กับแมง
แมงดาไม่กี่เต้า
กีเตา แมงกีเต่า แมงกีเต่าก็คือแมง
แมงขี้เต่า
ตับเต่า <laughs> นี่ครับ อันนี้แมงนี่หยัง
แม่แน่โหนกโหนก แมงนอง
อันนี้แมงโหนดโหนงครับ ภาษาอีสานเนาะแมงโหนดโหนง ภาษาไทย
โน่น
ไม่รู้ครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวเราสิไปเมือง อีกคูถังนึงครับ
ฟังนั่นมา
ได้บ่ได้หมานบ่หมาน ไป ดูกัน นี่ครับ
พอได้ว่าถอพอ
<laughs>
ได้หลายว่าถอพอ่
นี
ที่ครูไผได้หลายก็มู
คู่นี้คือคู่ใหญ่แถวเนาะบัดนี้
ไผได้หลายก็มูถอพอตัดสินใจเห็นไหมคะ
ก็สิคู่นี้เท่าแล้วเนี่ย
ทั้งน้ำเนาะถอพอเป็นไหนเนี่ย เขาเฮ็ดจังไหนกินล่ะพอ มันสอนซื่อๆได้บ่เคยกิน
เอา เต้ เอาไปเฮ็ดจังไหนกินเนาะบัดนี้
จากเหลียว
ไปตุ่มปน้อย
สมพอน้อยได้พอ
ครับ ว้าดแต่ที่หน้า บัดนี้อัน บัดนี้ฮะ
นี่บาทนึงอ่ะนี่บาทนึงอ่ะ
นี่ครับ
นี่สอนได้เท่าละบาทอ่ะ
นี่เทละบาท
บาทละเท่านี้
เนี่ย บาทก็คือครั้งนะครับ
ทั้ง บาทคือ
ส
สอนแต่ละเทีย
อนได้ แต่ละเที่ยนี่ครับมึงวิธีการสอนปึ๊บ ปึ๊บ สอน สายไปทางซ้ายแล้วก็สายไปทางขวาครับ
เดี๋ยวต้องจะตักเอาถูกไหม
ตั้งแต่ตะปวนบ่อนหามนี่แหละ ผู้สอนผู้หนึ่งห้าวห่าวเด้เพิ่นเป็นเบาหวานทั้งความดันเจ้าเพิ่นห้าวห่าวเด้เจ้าแม่เจ้าเพิ่นเป็นหยังถ้าพอเจ้าเพิ่นเป็นหยังเพิ่นห้าวห่าว เพิ่นกินหมากอร่อยมาก
อารมณ์ดีแต่บางทีเนาะหากินไปกินมารมณ์ดีแต่ประมาณ
เพิ่นกินหมากอร่อยมาก
นี่ครับ สอนไปสายไปสายมาสายกลน้ำบ่เนี่ย
ตายก้นแล้วเว้ยนะว่าตายก้นมันสิตายจะเป็นผี
นี่
สายก้นด้วย
นี่ครับนี่
มีมาสายก้นนะ
อันนี้ตัว
เตาใหญ่
นี่แมงเต่าครับ โอ้ออกออกออกนี่
ใส่ปลาบันเลยไม่กี่เตาอ่ะไปปลาบันเลย
นี่เอาลงนี่กันหนึ่งก่อน วันนี้แมงเต่ามาทั้งผีกัน
เดี๋ยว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 
นี่ครับ แมงเต่าใส่ มา
มันกวาดมันสิตายมันสิยำ
ใส่ขวดครับมันสิ
ไม่กินนอกหน้าใจ ได้ซี่ตัวละสวยมั้ง
มันด่าเจ้า
ได้แมงดาสี่ตัว
กับบ่เคยได้ดอกมันละ3 โลจ้า
เกี่ยวกับกี้คุณเอาใส่ของคอย มันละโล2 โลนี่ละ
ปาดมือละโล2 โลใช่ไหมครับ บัดนี้เอาไปเฮ็ดจังไหนกินเนี่ย
เอาไปหมูข้าวเบียร์หมู
ไปหมกแล้วก็ไปอู
ใส่ตู้เย็นถ้าลูกใส่เต้ามันต้องเทียบใส่ไม่ปลาหนอคนนะ
โอ้
อูไว้ถ้าลูกถ้าเต้ามาจากกรุงเทพ
อูคือเฮ็ดจังไหนอู
อูกับอูใส่หมอ
เอา
ตำพริกใส่กับชายใส่
เดียดอ้อ
เหยียดอ้อขึ้นเอาเขียดลง
โอ้
ผมขี้รถน้ำปลาลงซีมเบิง แซ่บไป
แซ่บแซ่บแล้วเป็นนั้น
แซ่บขันแซ่บแล้วตักออกใส่ถุงแล้วให้มันเย็นเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ถ้าลูก
โอ
ขอบ่ได้กิน
้ เจ้าของไม่ได้กิน
แต่ของว่าได้กินจอยแห้งไว้ถ้าลูก
โอ้ ครับ เป็นยังสี่แหละครับวิถี ชีวิตของอีสานบ้านเฮาเอาจงไว้ถ้าลูกถ้าหลานเจ้าของฮอดบ่ได้กิน <laughs>
ของได้กินไม่ดอกเจ้ากระไร
นี่ครับ ปึ๊บ
นี่แมงดาแล้วจ้าแมงดา
นี่ ได้แมงดา นี่ครับได้แมงดาพร้อม แมงดาไว้จั่งใดล่ะบัดนี้
แมงดาไว้นี่เลยเนี่ยในกระคูในพึ่งนี่แหละนั่นพึ่งเลย
อืม
ใส่ได้น้ำข่อย เออก็เอาเขียนเลย
นี่ครับเขียดตะนา
อย่างนี้เราบ่กินแมงดาเราผิด
โอ
เฮ็ดบุญ
้ ว่าจั่งซั้น
แมน เพื่อให้หมู
นี่ครับ
บาทละสองสามตัวก็เอาให้หมู
เป็นเขียด ตัวเล็กๆ ส่อนเมียแล้วก็ขึ้นไปกินน้ำแล้วก็ลงมาส่อนใหม่
เนี่ยมาสอนกันจีน่าก็ใส่กันแมสได้เนี่ยยันโควิด
อยู่พอปานนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับ New Normal นี่ครับส่อนมาส่อนก็ใส่แมสด้วยครับ
มาสอนกันใส่แมสนะคะ
<laughs> นี่
แอนโควิด
ยันโควิด
งานโควิด
ยันโควิดนะคะมาสอนกันใส่แมส ยันโควิดอยู่ในน้ำ
บ่ได้ก็เทถิ่ม
แค่ที
ส่อนใหม่ ปึ๊บปึ๊บ
ทำไงแล้วก็คือบาทละเก้าแค่ละจ้า
ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ
ไหนก็ประมาณแท้ พูดอะบอลงานๆทุกคนพูดอะ
เจ้าก็ได้เข้าถิ่นแล้วเนาะ
ปึ๊บ ได้ตัวหนึ่งก็เก็บเอาแล้วก็ส่อนใหม่ครับ
โอ้ยระวังเต้นระวังแลนระวังแลนขึ้นผมระวังพูดน่ะ
ปึ๊บ ใส่มึง
นั่น
เก็บเอาแล้ว ครับ เก็บเอาทีละเก็บเอาทีละสี่ตัวห้าตัว แล้วก็ไปใส่ คูถัง มามังทางผีก่อนครับ ปึ๊บ ปึ๊บ
หยาบหยาบอยู่แต่ว่ามันป้อน ย่านหัวถึงให้ป่ะ มาเด้อค่ะมาสอนทางโคราชเด้อ
อืม <laughs>
จังหวัดโคราชเด้อค่ะ
ตอนนี้ลงมาได้
มาสอนเลี้ยงหนองบะไลเด้อจ้า
นี่ครับ ส่อนถอยหลังชึบชึบ อ้าว อืม ชึบ
เขาว่าได้ไม่ด่าชักถูก
นะครับใส่คุไว้ นี่ครับเต้นสวดสาดสวดสาดอยู่ อ้า นี่ครับ ชึบ อืม ผัดนี้ได้ปะ
ได้อยู่ หาหกตัวอยู่
อ๋อ
ถูกบานเลย
อืม
อย่างน้อยถอพอเอ้ยอย่าทายไปทางดากเอ้ยอยากอาย
อืม <laughs> ถ่ายทั้งหน้า
มึงส่งพนัก10ตัวร้อยมาเนาะมือเนี่ย หัวขาดว่าฮะ
โอเคครับ นี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตของชาวอีสานบ้านเฮา ที่ ทำมาหากินอยู่กับธรรมชาติ ถึงหน้าใดก็ หา อยู่หากินตาม ฤดูกาลครับ ฤดูนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว นี่ครับ ก็มา ส่อนหาปูหาปลาหาเขียด ตามท้องทุ่งนาครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อน
ส่วนมันมาสอนน้ำเฮายายป่าน
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ครับ
มาสอนแล้วมันจะได้ ไปกับเต้ามันไปกับบักเต้า
สวัสดีครับ